โอ้ยโอ้โห ถึกเกิน โอ้โห เอาเรื่องอยู่ยิงทะลุไปเลยฮะ เป็นไงล่ะเพื่อนจัดการให้หน่อย ยิงแบบนี้ก็ร่วงสิครับ โอ้โหนอกเถอะ เข้ามา เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืน AR นะครับจากภาค Vanguard อีกแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็จะเล่นแต่ปืนจากภาค Vanguard ภาคนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่า ซีซั่น4นี้เนี่ยมัน <laughs> โหดเป็นพิเศษจริงๆนะครับสำหรับปืนภาคนี้นะครับ เอาละสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืนกระบอกนี้เลยนะครับ Automaton นะครับปืน AR จากภาค Vanguard นะครับบอกเลยว่ากระบอกนี้รัวมากนะครับกระสุนก็เยอะด้วยนะครับ แอบคุมยากนิดๆนะครับสำหรับผมนะครับเอาละครับไม่พูดมากครับปืน Vanguard ซีซั่นนี้เดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันเลยครับผม บอกเลยว่าของแต่งจะเป็นเซตที่ผมถนัดที่สุดนะครับไม่ได้ไปเอามาจากใครหรืออิงจากใครทั้งนั้นนะครับชิ้นแรกก็จะเป็น muzzle ผมก็จะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของเก็บเสียงนะครับ Horizon Recoil Control Vertical Recoil แล้วก็บวก damage แรงนะครับก็ได้ทั้ง Recoil แนวตั้งทั้งแนวนอนเลยนะครับผม ต่อมา Barrel ผมจะใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับตัวนี้จะคุมปืนค่อนข้างง่ายนะครับผมแต่ก็แอบเหินขึ้นฟ้าอยู่นะครับก็ต้อง <laughs> มีแอบดึงเมาส์อยู่นะครับสำหรับเซตนี้ที่ผมเล่นนะ แล้วก็ scope ก็ผมใส่เป็น 2.5 นะครับ ตัวต่อมาเป็นสต็อกเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับผม ตัวนี้จะเพิ่มในเรื่องของความคล่องตัวขึ้นมาหน่อยก็จะเวลาเล็งเวลาขึ้น scope เนี่ยเราก็จะเดินเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ movement จะดีขึ้นมาหน่อย แล้วต่อมา under barrel ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ M1915 นะครับผมตัวนี้จะได้ในเรื่องของ hip fire horizon recoil control แล้วก็ vertical นะครับผมก็จะได้ recoil แนวตั้งแนวนอนอีกแล้วนะครับ แล้วก็ magazine นะครับผมใส่เป็นตัวที่3นะครับตัวนี้ 6.5 นะครับกระสุน 75 นัดนะครับบอกเลยว่า <laughs> ยิงแป๊บๆหมดครับเนื่องจากปืนมันรัวมากนั่นเอง แล้วก็ชนิดกระสุนผมใช้เป็นตัวนี้ กระสุนจะเดินทางเร็วขึ้นนะครับ เอาละต่อมา rear grip ผมใช้เป็นตัวที่4นะครับเพิ่มความคล่องตัวให้มันอีกสักนิดหนึ่งนะครับตัวนี้จะได้เล็งเร็วนะครับ Sprint to Fire แล้วก็ Hip Fire มาด้วย แล้วก็ perk ช่องแรกผมใส่เป็นตัวนี้ Tight Grip นะครับตัวนี้ก็จะควบคุมปืนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนี่นะครับ Fully Load นะครับ เอาละครับสำหรับ Automaton นะครับกระบอกนี้นะครับ ในซีซั่น4มันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลยครับ ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้าเกาะแตกโอ้โห พออีกทีได้ปะ <laughs> ไม่โดนเลยอ่ะ โอ้โหหายไปไหนแล้ววะ เนี่ยลงดีกว่าฮะ เอากระพริบ มีใครลงกับเราไหม เรียบร้อยสิครับแบบนี้ เข้าก่อนหลบมุม สเต็ป หลบมุม โอเค UAV โอ้ยไม่มีอ่ะ อุ๊ย ออกมานี่จะเอ๋เลยอะ <laughs> เลงอะไรอยู่วะ เอาเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวทำไมเขาวิ่งผ่านผมไปเฉยเลยแบบนั้น <laughs> ผมงงมากเลยอ่ะเขาไม่ยิงผมอะเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย <laughs> เป็นใครก็งงครับเมื่อกี้ คือวิ่งผ่านไปเฉยเลย ข้างล่างเหรอ ข้างบน ส่องไปเลยแล้วกัน เกาะแตก โอ้โหอีกไม่กี่นัด ลงไหนวะ นี่ไง นี่ไงลงนี่ไง ใครมาอีกวะ เข้ามา เข้ามาเข้ามาเบบี มาทางไหนวะ เข้ามาดิ ไม่ต้องปาสตันเข้ามาหรอกเพื่อน อ่ะไม่มาก็ไม่ออกเอา อ่ะไม่มาก็ไม่ออกเอา โอ้โห โอ้โหสไลด์ยิงสวยๆ มีปะ เติมเกาะก่อนนะ ไม่ไหวฮะอยู่คนเดียวตอนนี้เพื่อนเราอยู่ไหนวะ เพื่อนเราอยู่ข้างล่างฮะ ยังมีอีกปะ ดีนะเอา restock มา เฮ้ย โอ้โห แม่เจ้าโดนสตันพอดีโอ้โห เกือบแล้วครับถ้าเป้าไม่อยู่ตัวเขาเนี่ยผม มองเท่งไปแล้วเมื่อกี้ ไหนวะเฮ้ย เกาะแตกฮะโอ้โหเพิร์กงูอีกแล้ว เกือบโดน RPG อัดหน้าแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย เอาดิ หมาดิ อยากจะลองของเลยน้อง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว ตกใจมากเมื่อกี้ผม โอ้โหรอดมาได้ไงวะ ไม่คือ <laughs> ไม่น่ารอดอะเมื่อกี้คือไม่น่ารอดเลย โอ้ airstrike มา เดี๋ยวนะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง เข้าข้างในแล้ว เรียบร้อย สายหลอย ใครยิงวะ ใครยิงไม่รู้แต่ผมขอฆ่าไปแล้วกัน บนเขายิงมา ไม่รู้เขาคือใคร แต่ผมลาดเขาไปแล้ว มีรถมามีรถมา ระเบิดนะ โอ้โหไม่ตาย What the fuck โดนเคมอไม่ตาย ทำไมถึกจังเลย มีข้างนอก2ตัว โอเค เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ ด้านบน เรียบร้อย น็อกไปตัว โอเค <laughs> โดน <laughs> airstrike ผม มีปะเนี่ยตรงเนี้ย มันขึ้นอยู่2ตัว ด้านบนเลย อยู่ชั้น2โอ้โห โอ้โหโคตรแม่นเลยอ่ะ ใช้ปืนอะไรวะ อ้าวไม่มีอะไรให้ดูอีก ขอลาดก็แล้วกัน <laughs> ใครยิงน็อกวะ เฮ้ย อย่า ใจเย็นครับพี่ เกาะแตกเกาะแตกโอ้โหอีกนิดเดียว75นัดไม่พอได้ไงนี่ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ อุ๊ยเวลาจะหมด ขอจั่วหน่อยครับ โอเค อีก2วิอีก1วิ หมดแล้วจ้า ที่7